สวัสดีครับผม ผม PlzForGiveMe คนเดิมเพิ่มเติมคือเกมที่หายไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเกม Ryse Son of Rome นะครับสำหรับเกมนี้ลงไว้นานมากสำหรับ part แรก ซึ่งทำซับไทยด้วยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดใช่ครับโอเคครับยังไงก็ตามเรามาต่อกับเนื้อเรื่องของเรอัสกันนะครับผม คือล่าสุดก็ part แรกก็อ่าซ้อมกับท่านพ่ออยู่แล้วก็มีพวก barbarian มาโจมตีครับ แล้วก็แม่กับน้องสาวตายนะครับผม ไปครับ ตอนนี้พ่อเดือดมาก แต่คือเราต้องไปช่วยทุกคนในหมู่บ้านก่อน มาถึงก็มี cutscene เลยนะ เฮ้ย ใครอะคือเกมนี้ผมจะพยายามไม่พากนะครับหรือว่าพากซับ เพราะบางทีอาจจะพากผิดพากถูก เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำซับให้ทีหลังนะครับ ประเด็นคือพ่อไปทางไหนวะเนี่ย นี่คือลังเลนะว่า เอ๊ะ พ่อไปซ้ายหรือพ่อไปขวา อ่า ชิบหายแล้วทางไหนดีวะ ไม่ นี่น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกพระเจ้านะครับ พวกเทพอะไรเงี้ย นี่น่าน่าเทพฝั่งดีซะด้วย
That way.
ไปไปทางนั้น
There lies your destiny.
อืม
Run.
เฮ้ย เป็นเทพที่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาจริง โอเค โอ้ จังหวะวิ่งได้ธรรมชาติสุดๆ แล้วคือจังหวะ timing ไปมากอะ ไป ลุยต่อครับผม อยู่ไหนวะเนี่ย ท่านพ่อเราอยู่ไหนเนี่ย ท่านพ่อฮัลโหลโห นี่คือศพยับเลยปะเนี่ย ท่านพ่อฆ่ายับเลย เอ๊ะ อันนี้คือชาวเมืองนะครับ เดี๋ยวก่อนไม่ต้อง เราต้องการหาท่านพ่อก่อนตอนนี้ อยู่ไหนนะ ท่านพ่อ นี่ไงเจอแล้ว โอเค มาเรียกทางนี้ ได้เลย ไปทางไหนก็ไปครับ ผมพร้อมตามท่านพ่อเสมอมา ก็เดินคอเอ้ย พ่อใจเย็น อ๋อ กดชิปแท็บเฉยฮะ อืม เออใจเย็น อืม มาดิ ไม่ได้เล่นนานก็เก่าเกม อ๋อ เก่าเกม โทษ โทษ เอาใหม่ อืม อืม โล่กระทุงหน้าไปแล้ว ปักเข้าไปที่กลางหลัง ลอดลอดไป ลอดลอดไป มาเด้เฮ้ย พ่อ พ่อโดนตี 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 พ่อเล่นดนตรีเก่งจัง เอาโล่ฟาดหน้า เอาดาบแทงท้อง แล้วก็ช่าออกมาอย่างเท่ๆครับผม โอเค เคลียร์ไหม เคลียร์ ไปพ่อไปต่อ ต้องฟื้นฟูเลือดก่อนสักหนึ่งที เฮ้ย ยังมีพวกอื่นอีก เฮ้ย ทหารเรา มาดิ อืม อืม พ่อ พ่อเดินติดผมงี้ไม่ได้นะพ่อนะ พ่อไปที่อื่น พ่อเกะกะ พ่อ พ่อกินตัวผมก็ไปแล้วนะ พ่อเกะกะเนี่ย พ่อรู้ไหมท่านพ่อ อืม อืม เอาตายซะก่อนที่จะกด execute อีก โอเค มาดิ ใครเร็วใครได้ ใครเร็วใครได้ เอาดาบแทงเข้าไป ฟันขาขาดหมด เอาซ้ำไปอีกทีหนึ่ง คุ้มๆไปดิ โอเค ไปก่อน อืม เดี๋ยวนะเราต้องไปหาใครวะ โอเค ท่านพ่อให้เราไปอีกที่หนึ่งนะ ต้องไปพบกับพลาสเชียสหรือสักอย่างเนี่ย อ่านไม่ออก ไปครับลุย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม เส้นทางอีกยาวไกลครับผม ชืบเอาเอากดผิดกดผิด อันนี้ตีได้ ตี ตีทิ้งหมด ไหนดูซิ ขึ้นข้างบนปะ อันนี้ อ่า โอเค เมืองสวยนะครับ เมืองโรมเมื่อก่อน คือผมชอบมากเลย เอาจริง คือผมเคยเห็นโรมในครั้งแรกนั่นก็คือเกมอื่นนะ ไม่ได้เห็นในหนังด้วย ไม่ได้เห็นในประวัติศาสตร์ เคยเห็นในเกมของ อ่า Assassin's Creed นะฮะ น่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกัน ไปครับ เกมดีในตำนานไปหาเล่นกันได้นะฮะ โปรโมทเกมอีกไม่ได้จ่ายด้วย โอเค ไปก่อน ไปหาพาเชียส ผมเรียกเขาว่าพาเชียสแล้วกันนะ พาเชียส พาเชียสแล้วก็ว่าไปฮะ ซ้ายขวาวะ เอาซ้ายดิ อือวิ่งไปก่อน โอ้โห โดนล้อม โดนล้อม อุ๊ย ใครวะน่ะ เดี๋ยวก่อน ใครโดนก่อนดีกว่า โอเคครับ ต้อง ต้องหยิบไอ้หอก โอเค หอกอะไรวะ control ค้างเพื่อเล็ง คลิกซ้ายค้างจนกว่ามันจะซูมเข้าไปสีแดง แล้วปาเข้าไป สวย อีกตัวหนึ่ง ไอ้พวกคนธนู ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง ปาอีก เล็งนานมาก เอาจริง เล็งนานมาก แต่ปาแม่นขนาดนี้ได้ยังไงกัน อีกตัว อย่ามาเกะกะขวางทาง ฉันจะฆ่าแกให้ได้ ไอ้พลธนู พลธนู อย่า อย่า อย่ามายุ่งย่าม อย่ามายุ่งย่าม อีกตัวเดียวครับ อีกตัวเดียว ไอ้พวกคนข้างล่างนี้ก็ไม่หลบไปสักทีวะ ปะโหง้างนานโคตรๆ เออ หมด มีประชาชนอยู่แถวนี้นะครับ เออ มาดิ มา ท็อกซี่ดอ ท็อกซี่ดอ มาดิ เดี๋ยวก่อน เอ้ย ใจเย็น อืม กด Q ครับ activate focus mode อืม activate focus mode เป็นจังซี่นะฮะ อืม ไต่ก่อน โอเค ต้องเลือกเป็น focus gen เออ จังหวะนี้เราจะตีแรงมากนะครับผม ตีเร็วด้วย ศัตรูติด slow motion อย่างนี้ อืม อืม เดี๋ยวก่อน เก็บตัวนี้ก่อน โอเค กระทืบหน้าไปทีนึง อืม สวย เอาตายเฉย มาดิ แกสู้ฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็นถึงนักรบนะเว้ย ไอ้พวก barbarian ไอ้พวกคนเถื่อนทั้งหลาย แกฆ่าแม่ฉัน อืม แกฆ่าน้องสาวฉันด้วย แกไม่เกี่ยว อย่ามายุ่งให้ยุ่งยากตายสักทีได้ไหม เออ โล่กระแทกหน้าไป สับไปเลย อยู่ดีๆไม่ชอบ หมดยัง มุมกล้องค่อนข้างชิดหลังไปหน่อยนะฮะ เออ มาดิ เออ ระดับความยากระดับความยากยากเหมือนเดิมนะฮะ อืม แขนอะใช้ทำไมไม่ต้องใช้ ไอ้ด้วนตายไปซะ อยู่ดีๆไม่ชอบ อืมจ้วง จ้วง อ่ะตาย มาดิ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้ ไอ้อ้วน ไม่ อย่าเพิ่ง เตะตูดไปทีนึง เออ เตะเข้าไป ชิดผนัง แทงเข้าไปเลย ขอดาบคืนด้วย ไม่ ยอมแพ้หรือตายแล้ว ยอมตายดีกว่าถ้างั้นนะ มาดิ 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 อืม คอมโบ โอเค เอาฟันไปก่อน ขาเนี่ย กระแทกหน้า เจ็บสิ เจ็บสิ มีเวลาสโลว์ด้วย อืม ฉัน เอส ซี คิว เพื่อนแก แกไม่คิดจะช่วยเพื่อนหน่อยอย่างนั้นเหรอ ไอ้อ้วนเอ้ย อืม อย่า อืม ดื้อ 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 อืม แทงเข้าไปที่ซอกคอ ขอดาบคืนด้วยครับผม โอเค เสียง หมดยัง เฮ้ย ท่านพ่อ โอเค ครับผม ขอเปิดประตูก่อน อืม มันมาแล้วบริษัทมันมาล่าเรา เดี๋ยวก็รู้ว่าใครล่าใคร เดี๋ยวก่อน โอ้ยฉากสวยสุดๆอันนั้นข้างล่างใครวะน่ะ เดี๋ยวก่อน ท่านพ่อผมผมปาหอกก่อน เอาเรื่องก็ใช้ สวยหนึ่ง ไม่ตาย เอาไปอีก อืม แทงเหรอ แทงเหรอ อันนี้ปาไม่ได้ ช่างมันอ๋อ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 เก็บโฟกัสเจนให้เต็มแล้วทั้งนั้น อืม กด control ค้าง เอ้ย tab control อ๋อ โอเค ได้เลย อืม ปาแบบเร็วๆครับ ปาเร็วๆ เอ้ย ขอเก็บก่อน อ๋อ กดยากจังวะไอ้เนี่ย อืม ช่างมัน เอาดาบตีก็พอ สู้ ถีบ ถีบ เอาโล่กัน ปัดขา ตัดเอ็นเข่า แทงเข้าไปเลยครับผม เต็มเต็ม อืม เออ ช่วงนี้มันจะจัด ตายหมด โอเค ไปต่อได้ อืม ท่านพ่อ ท่านพ่อโชว์เท่ได้เหลือดีเหลือเกินนะครับ
We can't go this way, Marius.
โอเคเราไปทางนี้ไม่ได้มาเลยครับ
You'll have to go back and lower that bridge.
โอเค ต้องถอยมาแป๊บนึง แล้วก็ดึงสะพานลงมานะครับ ต้องไป ไปด้านหลัง อ้อมไป ไปทำให้สะพานลงมาให้ท่านพ่อข้ามได้นะครับ สร้างเส้นทางให้พ่อ มีแต่ มีแต่เขาเขาเรียกว่าไง เดินตามทางพ่อ นี่คือพ่อต้องเดินตามทางเรานะฮะ
Lower the bridge, Marius.
โอเค รู้ รู้แล้วครับท่านพ่อ ท่านพ่อใจเย็นนะ โอเค อ๋ออ๋ออ๋อกิ้ง กิ้ง แล้วก็ปาเข้าไป ความแม่น อืม ใครเขาพายเรือวะนะ ชิวจัดจัด โอเค ดีมากครับลูกชาย ไปต่อ ได้เลยครับผมท่านพ่อ อืม
Marius, don't
อ๋อ
for anything.
โอเค ผมไม่หยุดได้ง่ายหรอก ผมจะฆ่าทุกคนที่ขวางทางผมผมกล้องไปไหนเนี่ย โอ้โห เออเอ้ย เดี๋ยว อย่า อย่าทำร้ายประชาชน อืมทำร้ายประชาชนเหรอ เดี๋ยวก่อน เอาตัว เอาตัวนี้ก่อน อืมไอตัวนี้ด้วย อืม อืม มาดิ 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 เสยหน้าไป ตายไปครับผม เรียบร้อย เอ้ย ไม่เอา อืม ตัดแขน แขนไม่ต้องใช้ ทำความเร็วไม่ต้องใช้แขนหรอก อืม มีแขนดีๆไม่ใช้ไง มีแขนดีๆไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้ มาไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อืม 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 อย่าเอาโล่มาขวางทาง หน้าเนี่ย รอยบากเยอะนัก ตายไปซะ ไปต่อครับ รีบเล่น ท่านพ่ออยู่นี่อีกแล้ว
We haven't got much time.
ครับผม ไปไปไปกับพ่อครับ เวลาไม่มีไม่มาก เวลาสำหรับอะไรท่านพ่อ เวลาอะไรกด U อัปเกรด มีเวลาอัปเกรดด้วยเหรอเอามามามาชื่อผมอัพไปบ้างเยอะเยอะแล้วนะเอาจริงแล้วอะโอ้โห ใช้มีอยู่แสนสามใช้สามหมื่นโฟกัสท่า combat อ่า เอานี่แล้วกันนะ ไป ดูด้วยเบลเลอร์ไป อืม อืม ท่าเยอะ ท่าเยอะมักมีประสบการณ์นะ ไป อันนี้ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ลบกันอย่างมัน แล้วหยิบหอกเฉยครับ อืม เอ้ย นี่ไง เออ อันนี้น่าจะเป็นแม่ทัพนะฮะชุดสีฟ้าคนเดียวเลย เนี่ยเหรอ พราเทียส นะ โอ้โห วิ่งมาหาฉันสองคนเลยนะ แกไป อืม โอเค จะฆ่าให้หมด ไม่ให้เหลือเลยไอ้พวกแกเนี่ย อืม ไม่เหลือแน่นอน ไม่เหลือ บอกเลยว่าไม่เหลือ ไม่เหลือ อืม มาเด้ มาเด้ มาดิ ตี ตีเสย ฟัน สอง ขอโล่บล็อกก่อนหนึ่งที อย่ามาขวางทาง อย่ามาขวางทาง แกไม่โดนหรอก ไม่ สวย เทียบ ตายซะ อีกตัวด้วย แบตหูฟังจะหมด แบตหูฟังจะหมด แบตหูฟังจะหมดแล้วทุกคน เออ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แบตหูฟังร้อง แป๊บนึง อืม แต่ยังไม่อยากขัดอรรถรสตรงนี้ ต้องขออนุญาต เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหมดนะใจเย็น อย่าเพิ่ง อืม มาดิ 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 อืม หลังฟันก็ไม่โดน ฟันก็ไม่โดน ฟันไม่โดน ฟันไม่โดนใช่ไหม อืม โอ้ย หูฟังร้องอีกแล้ว ไม่เอา ยังไม่อยากให้หมด อืม อืม ตายสักทีได้ไหมเนี่ย แขนน่ะไม่ต้องใช้ คอก็ไม่ต้องใช้ หลังอ้วนนัก ตายซะ นี่แน่ นี่แน่ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่ง ขอฆ่าตัวนี้หมดก่อนได้ไหมล่ะ อืม ท่าเยอะจริงๆเลย ปักเข้าไปกลางหลัง โอเค อืม ฉันขอฆ่าตัวนี้ให้พวกแกให้หมดก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวแบตหมด ลัน อุ้ยชื่ออะไรลัน ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่อง แต่ขอฟันขาหนึ่งที หลบ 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 แทงเข้าไปครับผมสวย พอก่อนไหมล่ะ ตัวสุดท้ายครับผม เรียบร้อย เคลียร์ ก็เดินครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ ยัง เออ รีบรีบฆ่า เดี๋ยวแบตหมด อืม ขอแทงเข้าไปกลางหลังทะลุอก ทะลุพุง มาดิ โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวไปช่วย แต่ขอพอแป๊บนึงนะฮะ ทุกคนขอเวลาแป๊บนึงฮะ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะได้ยันจบ จบด่านนี้อยู่ ผมยังไม่ใช้แบตแล้วกันฮะ มันยังไม่ มันยังไม่แดงอ่ะ ไปต่อเนื้อเรื่องกำลังมันนะครับผม โอเค เราต้องไปช่วยพ่อก่อน พ่อเดี๋ยว ผมมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยว เอ้ยเหี้ย เอ้ย พ่อ โอ้โห กลาง แทงเข้าไปตรงนั้นเลยอะ ซี่โครงทะลุไปเลยมั้งเนี่ย โห โอ้ ไม่นะ โอ้โห โคตรใจกล้า กล้าดึงได้ไงวะเนี่ย มันแย่กว่าที่ฉันคิดไปอีกแล้วเนี่ย แกต้องเสแกต้องช่วยโรม ช่วย ช่วยจาก โอ้โห ช่วยโรมจากพวกมัน อ๋อ ข้างหลังก็วุ่นวาย ไอ้พวกสารเลว
You murdering barbarian bastard!
ไอ้พวกฆาตกรบาบาเลียน ไอ้พวกสารเลว
I will do as you bid, Father.
ผมจะทำตามที่ พ่อบอก
I will save Rome from them.
ผมจะช่วยโรมจากพวกมัน
I'll spill their blood.
จะสละเลือด จะเอาเลือดพวกมันออกไปด้วย
I'm Commander Vitalian of the fourteenth.
อืม อันนี้คือ commander ชื่ออะไร นะ
I fought with your father.
เขาเคยสู้กับ เขาเคยสู้เคียงข้างกับ พ่อเรานะฮะ
If it's blood you want,
อื ม
I promise I will give you as much as you can handle.
โอ้โห โอ้โห โคตรก๊อ ต
You were the second, aren't you?
คือบอกว่าถ้าเราต้องการจะโห
Yes, sir.
ล้างเลือดนะฮะ
Not anymore.
มันจะช่วยเรา จะฆ่าเพื่อนเราด้วย
Welcome to the fourteenth, lad.
โอเค ไปฮะ จบเพียงเท่านี้ครับผม